บนผืนป่าศักดิ์สิทธิ์ของเขาใหญ่ ตำนานว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้าคุ้มครองกำลังจะถูกท้าทาย เมื่อทีมนิตยสารชื่อดัง ปิ๊งไอเดียสุดพิเรนทร์นำนางแบบสาวขึ้นไปถ่ายภาพเปลือยกลางสนามกอล์ฟและน้ำตกผากล้วยไม้ แต่ทันทีที่การถ่ายทำสิ้นสุด เส้นทางกลับได้กลายเป็นฝันร้ายของทุกคน รถเสียหลักเกือบพุ่งตกเหว หลังจากเรียกรถลากมาแล้ว แต่เมื่อรถเคลื่อนตัวผ่านหน้าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ เพลิงขนาดมหึมา ระเบิดจากแนวป่า ไฟพุ่งขึ้นสูง ลามทุกทิศทางอย่างบ้าคลั่ง ความร้อนแผดเผา ถนนถูกกลืนหาย เส้นทางถูกปิดตายภายในไม่กี่วินาที นี่ไม่ใช่ไฟป่าธรรมดา มันอาจเป็นไฟโทสะของใครบางคน ทางเดียวที่จะรอดคือการขอขมา จนเมื่อคำขอขมาดังก้องในอากาศ เปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำกลับมอดดับลงอย่างไร้เหตุผล ความบังเอิญหรือปาฏิหาริย์ปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือฤทธานุภาพของใคร เปิดแฟ้มหลอน อี พี ยี่สิบ เรื่องลี้ลับในป่าเขาใหญ่